Welcome to my cafe.
เฮ้ย
โอ้
Uh, yes.
ทำไมล่ะคะ
เจ้าของร้านเป็นฝรั่งอะตัวยังไม่เห็นเหรอ
โอ๊ย โอ้ยพี่พูดได้อยู่แล้วภาษาอังกฤษมาเร็วมาเร็วอยากกินมากเลย
What would you like to drink, my dear?
มันติดอะไรดินางเดียไหนนางเดียไหนไปกันขายใคร
ไม่ไม่ไม่คุณ dear ก็คืนก่อนที่ไปเที่ยวแล้วเจออ้าวไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดีย นั่นไงนั่นไงเดีย
dear เพราะที่รักไง dear
แล้วทำไมไม่พูดภาษาไทย
ก็รายการเราเนี่ยมันเป็นรายการ bilingual เข้าใจป่ะก็ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยโอ้โห
ขอโทษครับอ่าจริง
กลัว
ๆ แล้วคำนี้ออกเสียงว่า bilingual นะครับแปลว่า สอง ภาษานะครับ
bilingual
I'm bilingual ผมพูดได้ สอง ภาษานะครับ You're bilingual คุณพูดได้ สอง ภาษา yeah
เออหรือหรือเคยเรียนวิชานี่ไอ้ anatomy อ่ะกายวิภาคอ่ะกล้ามเนื้อนี่เขาเรียก
อ๋อ อืม
bicep เพราะมันมีสองหัวสองทางเออ
อ่าแสนรู้จริง ๆอ่ะ
แสนรู้
เออใช่
หมานะไม่ใช่คน
คนนะไม่ใช่หมา
เออนั่นสิมาแสนลงแสนรู้อ่าแล้วแล้วที่รักจะดื่มอะไรจ๊ะ
อืมอ่าขออ่าหนูขอหนูขอทีค่ะเอ่อ What kind of tea do you have?
Oh, you know, as you can see, here's the selection here.
อื ม
Okay, the selection.
อ๋อมีความหลากหลายเขาเรียกวาไรตี้
Yes. Ah, uh, variety. Yes, หลากหลายนะครับ
variety
อ่าถูกต้อง Oh,
ไม่ใช่วาไรตี้นะ
ah, yeah, variety.
โอเค
Okay, we have a variety of teas right here. As you can see, we have Earl Grey,
นะ
we have peppermint, we have chamomile, uh, English breakfast,
Peppermint Chamomile
อ่า
green tea, uh,
ไม่เอาอ่ะ
whatever you'd like.
ตัวเองเอาอะไรอ่ะเขาไม่รู้จัก
ไม่เอาอ่ะ นี่ดีกว่า I've been to England เพิ่งจะไปอังกฤษมาค่ะ
Oh.
อันนี้อร่อยมากขอ
คือ
afternoon tea ดีกว่าค่ะ
โอเคสองแก้วเลย
แม่หนูเอ้ยอยากจะบอกหนูว่า afternoon tea เนี่ยมันไม่ได้เป็นยี่ห้อของชาใช่ไหม
เป็นชนิดของชา
มันไม่ได้เป็นชนิดของชา
ก็หนูไปกินมา
มันเป็นกิจกรรมจ้า It's an activity they do in England ใช่ไหม and ก็ afternoon tea ก็คือจิบชายามบ่ายช่วงที่อากาศเป็นเย็นๆนะจ้า
โอ้บ้านเราก็เย็นนะ
เย็นตรงไหนครับ
เย็นกว่าดวงอาทิตย์นิดเดียว
ก็นั่นแหละจ้า
ไหนก็เห็นเขามันแบบกิน afternoon tea พอดีเป็นคนแบบไฮโซค่ะ I am ไฮโซ
She is high so
ใช
โอ้
อ๋
่
จริง ๆภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้คำนี้นะครับ
อ
เราจะใช้คำว่า high class
เอาเหรอ
อ่า
อ่า
อ๋อ
ใช่
high class ไฮโซไม่ใช้กันหรือ high society
แต่ถ้า high society ก็ได้ครับและ
เออ
high class
มาจาก สังคมชนชั้นสูง
ใช่ใช่ไฮโซไฮไฮโซไม่มีต้องเป็นเอ่อ very high class นะครับ very luxurious อ่านะครับหรือ
อ่า
very อ่า
อ๋อ
you from the high society เอ๊ะแล้ว are you from the high society หนูมาจาก high society หรือเปล่าคะ
เอ๊
เออ
ก็ ก็ก็ก็ไฮก็ก็ไฮนะ
แล้วมันต้องมียังไงมั่งถึงเป็น
อ๋อ
จริง ๆ ถ้าจะไฮโซต้องมีสองอย่างนะครับหนึ่งต้องมีเงิน
อ่า
เออเออ
มีไหม
เออ
เออ
โอ้อ่า
มีอะ
ก
มีนิดหน่อย
ค่ะ
็สองก็ต้องมีชาติตระกูลด้วยครับอืมฮะ
อ่าใช่นะครับ
ชาติตระกูลมีชาติการ์ตูนแทนได้ไหม
เอ๊ชาติตระกูล
การ์ตูน
เออ
อ่า
โอ้ no no cartoons here.
เออใช่
อ๋อ
Okay.
นะ
ก็ก็
เออจะไม่เกี่ยวจะจะดื่มชา afternoon tea จะเป็นคนจนคนรวยไม่เกี่ยวนะจ๊ะจะไปอังกฤษไม่อังกฤษนะจ๊ะแต่เลือกอะไรหนึ่งแบรนด์
Would you like the tea in a cup or a pot?
เฮ้ยคนบ้าอะไรกินชาในหม้อ
โอ้ยที่เขาหมายถึงเนี่ยนะ cup เนี่ย teacup ก็คือไหนไหนคุณคุณคุณ
Oh, uh, here we go.
คุณคนขายครับอ่านั่นคือ teacup ใช่ไหม
อ่าอ่า
There's a teacup.
แล้วแล้วนี่เห็นข้างล่างไหมแล้วถามเลยซอสอะไรไม่ฉลาด
ครับ
Oh.
ซอสอะไรไม่ฉลาดซอสโง่
อ่า ซอสโง่แฮ่ saucer อ่า
อ๋อเข้าใจ
Uh, this is a this is a cup,
saucer
อ่า
อ่า
and this is a saucer.
ใช่ แล้วก็ต้องมีนี่ด้วย
Yes.
แล้วก็เอา tea teapot ขึ้นมาสิอ่าพ่อหนุ่ม
Oh, here you go.
อ่า
Ah, there you go.
ไอ้
กาชาคือ
That's กาชา
คือ pot มันก็แปลว่าหม้อทำกับน้ำน้ำซุปก็ได้ so if you come in a party of two or more รู้จักคำว่า
เหรอ
party ไหม
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้โอ้ สมุด
แหมไปปาร์ตี้ที่อื่นเลย
อ้าว
อ่า party แล้วก็แปลว่า
อ่าแปลว่ากลุ่มคนนะครับอ่ามา
อ่า
อ๋อ
กันกี่คนนะครับ How many are in your party?
เออตอนนี้ก็
สอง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 
there's two people in your party ก็แนะนำให้ให้ใส่เป็นกาเนี่ยนะ
โอเค
เหรอ
โอเค
แล้วคือเขาก็จะเอานะ they put the hot water in the teapot ใช่ไหมนะหรือบางทีก็จะใส่เป็น tea strainer เป็นที่กรองชา
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ชงชาเข้าไป
ตกลงว่าเราจะเอาชาใส่กาหรือเอากาใส่ชา
เอาเอาชาใส่กา
เอากาใส่ชา
เอาชาใส่กา
ชาใส่กา
เออนะ
เอาใส่ใส่กาโอ้ย
ไม่เอากาใส่ชานะ
ไม่ใช่ and you have to wait wait a few minutes for the tea to brew อ่
อ่า
อ๋
า
เลิศมากค่ะ
อ
ทำไมอ่ะ
แต่ไหนแต่ไรเข้าใจว่าชาบนโลกนี้มีแค่สองพันคือชาแดงกับชาเขียว
อ่า อ๋อชาขาวก็เคยมีนะ
ชาขาวอันนี้มีชาสีน้ำเงิน
โอ้ยจัด
เออ
มา
One blue tea for me please
เข้าใจผิดอีกแล้วนะครับนี่ครับคำว่า
ใช่
brew B R E W แปลว่าเอามาผสมกับน้ำนั่นเองครับ
อ่า อ่าใช่
ไม่ใช่ blue B L U E แปลว่าสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ยังมีคำนี้นะครับ
เออ
บู
boo
อ่า
จ๊ะเอ๋นั่นเองครับ
นี่นี่นี่
บู
พี่กับ
อยู่นี่บูบ้า
อันนี้เล่นกับตัวเองแล้วนะ
อ๋อ
so brew เนี่ยหรือว่าจะคำว่า brew อาจจะเคยเห็นในพวกวงการเบียร์ที่ก็แบบเอาไว้หมักเบียร์ brewery อย่างงี้ใช่ไหมแต่
อ๋อ
อ๋อ
brew อย่างเช่น brew the coffee brew the tea ก็คือเอาวัตถุดิบอย่างเช่นกาแฟกับชามาผสมกับน้ำทำไมเหรอป่ะกลับไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านเลยป่ะอ่านั่นหมาเออ
โอ้ยแถวบ้านดึกๆเพียบเลย อ๋อ อ๋อตกลงไม่ใช่น้ำเงินนะ
อ่า no not blue brew brew ชงเอามาผสมกับน้ำนั่นเองครับ
ไม่ใช่ น้ำน้ำ brew brew ใช่ อ่า
อ๋อ
นั่นแหละจ้ะหนูแล้วหลังจากนั้นนะสุดท้ายเนี่ยนะหนูก็นะเอากาชานี้นะแล้วก็เทชา pour the tea เทชาลงในถ้วยเออนะเทชา
ชาฉลาลานั่น
ชาชาชาหน่อยแม่เอ้ยมันไม่ได้มาชอย
อ้าว
หมายถึงเทชาจริงๆแหม
อ่าเทชา
อ๋อ
เห็นว่าเป็นคนแก่เลยต้องมานึกว่าจะต้องฟังชอยตลอดเลยเหรอ
รินชา
อ๋อ
แหม นั่นแหละ pour the tea เข้าใจไหม
Pour the tea.
อ้าวเร็วแม่หนูรีบสั่งมาแล้วนะอ่ะน้องแม่หนูได้ชาแล้ว
อ๋อ ต้องได้แล้วค่ะต้องได้แล้วอ่ะพี่เต้นะคะอ่ะ Would you like coffee, tea or me?
มี
นี่
เอ้ย
นี่เขาถามแฟนเขาว่าโธ
เออเออ่
เอามือลงเอามือลงนะอ่างั้นเป็นไอซ์กรีนที
อ๋อ อ๋อ
Iced green tea ชาเขียวเย็น
ครับผม
อ่ะ
โอเค
ครับครับ
ชาเขียวเย็นนะครับ Alright เรียบร้อยแล้วนะครับ I got it for you. Here it is. Ready to drink.
โอ้ยหนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็ได้เครื่องดื่มแล้วเนี่ย ปล่อยให้คนแก่เนี่ยยืนรอนานเนี่ย You should have some consideration for your elders ควรจะต้องคำนึงถึงความคิดความรู้สึกของคนแก่คนเฒ่าสวสูงวัยอย่างอย่างลุงบ้างก็ได้ไหม
อ๋อโอ้ย ตายแล้ว ลุงลุงผมขอโทษลุงด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ต้องไปทำอะไรอย่างนี้ก็ได้ไหมเออเออ
แล้วแล้วแล้วลุงอยากจะดื่มอะไรอะคะ
ตอนนี้เหรอ
อ่า
ชา
อ้าวอ๋อเหมือนกัน
ชาชาเย็นไหมชาเขียวหรือชาอะไรครับ
Tea.
หมายถึงขานี่แหละชา
อ้าว
โอ้ย my leg is tea เนี่ยยืนรอนานเนี่ย
อ่าอ่าอ่าลุงครับถ้าเกิดว่าชาแบบเหน็บชาเขาเรียกว่านำครับ
ครับ นำใช่ไหมนำช่วงนี้ช่วยนำลุงไปนั่งก่อนได้ไหมอ่ะไม่ไหวแล้วเว้ย
นำ อ่าได้ครับได้ครับ
ประโยคแรกนะครับ We have a variety of teas. We have a variety of teas ก็จะแปลว่าเรามีชาให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ a variety of ก็แปลว่าหลากหลายครับ ต่อไปนั่นนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่มีคำว่าไฮโซนะฮะ อันนี้ชาวไทยจินตนาการขึ้นมาเองมาจากคำว่า high society ที่จริงจะต้องใช้คำว่า high class คือถ้ามันเป็นสิ่งของหรือสถานที่ที่แบบมันดูหรูๆเนี่ยก็เหมือนแบบเราต้องบอกโอ้ high class นะ หรือว่า luxurious นะครับ หรือจะใช้คำนี้ก็ดีนะครับ posh P O S H ไม่ใช่รถ Porsche นะฮะ P O S H ก็คือจะแปลว่าหรูก็ได้นั่นเองนะครับ ชานะครับจะกินกันได้หลักๆ ก็จะมีคำว่า in a cup หรือว่า in a pot นั่นเองนะครับ cup ก็จะเป็นถ้วยเล็ก a mug ก็จะเป็นถ้วยกาแฟใหญ่ๆนะครับ ส่วน pot เนี่ยแปลว่าหม้อทำกับข้าวก็ได้ หม้อที่มีสองหูเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะเป็นกาชาก็ได้ครับ a teapot แล้วก็อีกหนึ่งอุปกรณ์นะฮะเวลาดื่มชาก็จะมี saucer ก็ไม่ได้แปลว่าอะไรโง่ๆนะครับ sir ที่ไหนแต่ saucer คือจานรองครับ เมื่อกี้จะมีคำว่า a party of two a party of two ไม่ได้แปลว่าเป็นงานปาร์ตี้เลี้ยงสังสรรค์ที่มีแค่สองคนมานะครับ แต่ party นะฮะหรือสำเนียงอเมริกาคือ party ดอเด็กนะครับ a party หรือ a party จะแปลว่าพรรคการเมืองก็ได้ หรือจะแปลว่ากลุ่มคนก็ได้นั่นเองครับคำว่า brew นะฮะ B R E W brew ถ้าเป็นเรื่องราวของเบียร์เนี่ยก็คือการหมักข้าวบาเล่กับน้ำต่างๆนะครับ ให้ผสมกันนะครับ ให้กลายเป็นเบียร์ แต่ brew จะใช้ในวงการกาแฟกับชา คือการชงกาแฟชงชาคือให้กาแฟหรือชามันผสมกับน้ำให้มันกลมกล่อมนะฮะก็คือ brew ไม่ใช่ blue สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆนะครับคำว่าชาเนี่ยก็คือ tea แต่ถ้าขาชาเนี่ยนะครับ ไปบอกฝรั่ง my leg is tea ฝรั่งก็งงกันตายแน่นอนครับ numb N U M B numb จะแปลว่าอาการชาหรือรู้สึกชาครับ